สวัสดีครับ พามาชมไก่นะครับ ขวามือนี่เป็นลูกเจ้าฉลามนะครับ ฉลามดำนะครับ ชื่อเจ้าฉลามดำ ลูกฉลามโกเซมฟาร์มนะครับ ฉลามบวก หยกคีรีปิ่นคีรีนะครับ ทับตอแดง ซ้ายมือนะครับเป็นลูกพยัคฆ์ดำนะครับ เยียพยัคฆ์เสือดำนะครับ แม่เป็นเสือดำสังเวียนแตกนะครับ สายเลือดปอวุฒฟาร์ม เอามา เช็ดน้ำกราดแดดกินยาบำรุงนะครับ พี่น้องติดตามไก่ได้ในไลน์กลุ่มที่เดียวนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ เอาลงใน Facebook นะครับ ไลน์กลุ่มหรือว่าไลน์ส่วนตัวนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ กดลิงก์กลุ่มด้านล่างนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยได้นะครับ ซ้ายมือนี่เป็นลูกเจ้าพยัคฆ์ดำเป็นน้องเจ้านายทุนนะครับ ของซุ้ม พญาชัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เสี่ยท็อปนะครับ พวกนี้จะเป็นไก่แข้งลึกครับ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ